ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาเอาต้นพันธุ์ให้ลูกค้า อ่าพี่เทวาจะงัดไปให้ลูกค้าดู เนี่ยกำลังตัดกันอยู่ครับผม
ขาด
โอ้โหขาดนะพี่เทวา
เอาแค่นี้แหละ
นั่นแหละ
เออไปแค่นี้แหละขาดขาด
นั่นแหละแค่นี้แหละ
ขาดเอาไว้ให้สะพ้ายเขาเดี๋ยวเขาจะขาดทุน
เออขาดแล้ว
เอาไปไว้ไหนดีหน้ารถ
<laughs> โอ้มีมีเป็นร้อยไร่เนี่ยกอเดียวขาดทุนก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ มีที่ไว้หรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย ยี่สิบกิโลแล้วมั้งเนี่ย
นั่นแหละครับผมหัวค่อนข้างใหญ่ครับที่นี่ก็สิบตันขึ้นครับผม
ถ้าถ้า ประมาณหนึ่ง
เดี๋ยวมีดประจำนี่หน่อย
ประมาณหนึ่งมีนาแต่ใหญ่กว่านี้เป็นเท่าเลย
อืม
อีกเดือนเดียวเนี่ยแต่ใหญ่กว่านี้เป็นเท่าเลย
อีกเดือนหนึ่ง โอ้โอ้ดินดินข้างล่างยังยังไม่ถึงกับยังนั่นนะยังเปียกอยู่
เปียกเปียกเออ มันกำลังโตมันกำลังโตตอนนี้
อ๋อ
กำลังโต
เจ็ดแปดเดือนนี้กำลังโต
เออ
เก้าสิบเก้าเดือนถึงสิบเดือนนี่คือ
ครับ
พอดี
ครับ พูดง่ายๆเก้าเดือน
เก้าเดือน
จะพอดีครับแต่
ลองถามดิ
จะพอดีใช่ไหม
แต่อันนี้มันแปดเดือน
ให้มันนึก
อ๋อ
เพิ่งจะเริ่ม
ให้มันนึก
แปดเดือน
เพิ่งจะเริ่มแปดเดือนยังไม่ฝ่าเลย
ครับ
เจ็ดเดือนฝ่าแปดเดือน
ครับ
แต่ถ้าเกิดนั่นผมจะใหญ่กว่านี้อีกเท่าเลยนะเดือนเดียวอ่ะ
ใช่ ใช่
แค่ ครึ่งเนี่ยกุมภาเนี่ยไปถึงมีนา
ครับ
หัวใหญ่กว่านี้
ได้นั่นแหละไปพ่วงข้างหลังเลยนั่นแหละขึ้นบนเลย
เดินข้างบนน่ะ
ฮะ
ขึ้นบนเลยเดี๋ยวผมขึ้นไปมัดเองครับผม ครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับตัวนี้ก็หัวใหญ่ครับโอ้โหหัวใหญ่ขาดซะด้วยนั่นนะขาดอยู่ในนั้น ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปให้ลูกค้าดูฝากไปลูกค้า
ป้าปอมามัดด้วยมา
<laughs> ที่มารับต้นพันธุ์ครับผมเนี่ยคือกำลังตัดกันครับผม
นี่มันต้องใหญ่กว่านี้เยอะ
ได้ไหมยี่สิบโลน่ะ
ครับ เกือบ
มันมันสิบกิโลสบายสบาย
สิบกว่าโล
สิบกิโลเยอะอยู่แล้ว
ครับ
อู้หนักหนัก
โอ้โหน่ะ
หนัก
ใช่
อู้ยี่สิบใกล้เคียงเลยว่ะ
เออประมาณสิบแปดอะ
แต่มันใหญ่กว่านี้เยอะนะแค่เดือนเดียวอ่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยนะขอปอหน่อย
อ่ะได้เลยเดี๋ยวพอให้ สองเส้นก็พอ
โอ้ ถ้าเราน็อกเดียว
ก็เดี๋ยวจะลูกค้าสั่งเยอะอยู่เดี๋ยวจะมาเอาเรื่อยๆครับนั่นแหละ เดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวจะมาเอาอีกรถหนึ่งมื้อลืนว่างก็จะมาเอาอีกรถหนึ่งครับผม
มาไว้เลย
ก็จะ
นั่นแหละ
ตลอด เออเด็กว่างเวลา มีแต่
ทีนี้ก็โอ้โหทางนู้นก็ยุ่งเหมือนกันแหละทั้งนาทั้งนั้นก็เนี่ยวันนี้จ้างคนมาไล่นกเพิ่มอีก ไล่นกไม่พอคนไม่พอ
ทำนาเยอะร้อยกว่าไร่อะ
นี่ยังเด็กๆอยู่เนี่ยเนาะถ้างัดหัวดีๆ
มันยังอายุ
ยังไม่ยุ่งไม่
นะเละ
อ่าอายุยังไม่นั่นอ่ะ
นั่นเนาะ สักเก้าเดือนกำลังจะ
ใช่ใช่
ถ้าอีกเดือนหนึ่งนะ
ครับอีกเดือนหนึ่งเนี่ย
เริ่มล่าเลย
ครับผม
ใหญ่กว่านี้เป็นเท่าอ่ะอีกเท่าตัว
ครับ อีกเท่าตัว
แค่เดือนเดียวช่วงนี้นะ
ครับ
ช่วงรอยนั่นต่อเนี่ย ใครไม่เชื่อเพราะผมทดลองขาดมาหมดเลย
ครับ ไม่เป็นไร ขุดตอนไหนก็ได้ตังค์ตอนนั้นแหละเนาะ
ก็กลัวแบบ
<laughs> ครับ
ฟ้าทันฝนเมื่อกี้
อ่าเผื่อมันมีมาเนาะ
ทันหัว
บางทีมันมีพายุฤดูร้อนนั่นแหละ
สูงไม่เสียดายต้น
ตัดต่อสูงใช่ไหม
ต่อตอสูงแล้วรถเราแตก
เออใช่
แทก
มันกระแทกขาด
อ่า
บอกเขาดิตัดต่ำๆหน่อย
อะไรมันก็ต้อง
ใช่ เพราะจริงๆเวลาตัดเนี่ยต้องรู้นะใช่ต้องรู้
โอ้ยไม่ได้มันจะม้วนไปแล้ว
ไปตัดต่อสูง
ต่อสูงครับ
ต่อตอสูง
เวลารถเราไปมี
ต่อแล้วเราเข้าไปมันก็หักก่อนแหละ
แล้วก็หักไปทำให้กกเน่า
ใช่ใช่ นั่นแหละ
ออกเรายกยาก
โอ้ก็เห็นแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยวันนี้ผมมาเอาต้นพันธุ์ที่นี่ไปให้ลูกค้า ครับผม เป็นพันธุ์เกษตรยักษ์ก็เลยเอาหัวไปด้วยครับ มองดูเหมือนต้นน้อยๆครับ แต่มองดูหัวนะครับ <laughs> ครับผม ก็ยังไงขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่รับชม เดี๋ยวผมขออ่าเดินทางกลับแล้วครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ